ตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้นะครับว่าห้องของเรานะครับ คนเริ่มมากันแล้วนะครับ
ก็ว่างั้นแหละ
นั่นเลยครับ
เขาเรียกว่าจะมากินของ power bank
อ้าว บังอีกบังกล้องผมอีก เราจะมาดูชีวิตแมงวันนะครับ ซูมเข้าไปใกล้
หัวเขียวด้วยนะมึง โอ้ยืมหน่อย ดูความเขียว
ไม่กล้อง อยากเปลี่ยนในกล้อง
เอาให้กูไป3 ปี
เดียว
บอกให้เปิดให้กูด้วย
วันนี้เราไปทำรายการอะไรกันนะครับ
หา power bank ให้กู
ๆยังไม่ได้คิดครับผมเดี๋ยวค่อยไปคิดอีกที
ทั้งวันเลย
เฮียเอิร์ธเนี่ย
มันไม่มี
ครับเมื่อกี้
ไม่มีได้ไง
ตอนนี้เราอยู่กับสมาชิก3คนในไทย มีใครบ้างครับคุณเลดี้บอก
มีสิวกี่เม็ดวะดูดิ มี1 เม็ดนะฮะที่เด่นๆกันเลย
เออผมขอถามหน่อยครับทำไมตอนผมเห็นไอ้เน่เนี่ยแม่งแบบในรูปโปรไฟล์ไม่มีสิวนะแต่ผมเจอจริงๆขยงเลยฮะ
ใส่ปี
ขยงเลย
ดีแต่ก็ไป พี่บอกคนนี้ไม่เอาภาพตัวเองไปเลย
สัตว์แซงไว้กี่หมื่นไอ้เท่
กูเคยเอาขึ้นนะแต่มึงไม่รู้เอง
ครับวันนี้จะไปไหนกันครับ
ไปเที่ยวครับ
ที่ไหนครับ
ใกล้จากบ้านมึง
เราจะ
โอ้โหอะไรครับ
วันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับผม
ไปอัมพวา
อัมพวา
ไปดูหนังฮะเรื่องมนต์รักอัมพวา ไม่เคยดูอ่ะดิ
ความเชื่อที่คนเคยบอก ว่าโลกหมุนรอบตัวเอง
กินข้าวอร่อยไหมครับ ทำไมวะ เปลี่ยนคนเนี่ย
อร่อย
เป็นไงบ้างครับวันนี้ครับ
เป็นอย่างเงี้ยครับ
กำลังหลับ
กินข้าวอยู่นะครับกำลังกลับเลยนะครับ
ยังไม่ได้กิน
หมายถึงคนนี้ครับคนนี้
เชื่อที่ฉันได้รู้ จัก ต้องหมุนวนเธอกลับมา โลกยังต้องหมุน อีกนานแค่ไหน อีกนานแค่ไหนจนกว่าครบรอบที่เราจาก
ตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วครับ เซอร์ครับ ตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วครับ
ถึงไหนเนี่ย อยู่ในนครปฐมอยู่เลยครับ อยู่ในนครปฐมอยู่เลย
อีกนานแค่ไหน อีกนานแค่ไหน
เราต้องเดินทางอีกกี่ชั่วโมงก็ถึงจะถึงเนี่ยครับ
ประมาณ ไม่เกิน2 ชั่วโมง
อ๋อ
แต่ถึงแล้ว
แล้วมีจุดเด่นอะไรข้างทางไหมครับเซอร์
นี่ไงเมื่อกี้ไง นมสดนมสดหนองโพ ที่นี่มีอะไรดีบ้านโป่งมีอะไร
ไม่รู้ครับไม่รู้
คนสวยโพธารามสาวงามบ้านโป่งโอ่งมังกร
อันนี้โอ่งมังกรครับ
อยู่ขวามือเตรียมดูนะครับ
นะไกด์มาเองครับ
ตอนนี้เรากำลังจะถึงอัมพวานะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ากูเจอแต่พี่เบิร์ตตลอดเลยครับ เดี๋ยวตอนนี้คือดูจากสภาพคงอีกไม่ค่อยนานนะครับผมดูจากสภาพแล้วนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยถ้าคุณหันไปมองตรงเนี้ยครับ มันจะมีแต่คลิปวิดีโอพี่เบิร์ด ซึ่งตั้งแต่ออกรถมาไม่มีอะไรเลย
ทำไมคุณถึงชื่อปี๊บครับ
อยากรู้จริงว่ะ ดูท่ากูก็รู้แล้ว
ตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วครับ
ไม่รู้อ่ะ คือกูแจกขนมทอนอยู่
<laughs>
อันนี้ถ่ายวิดีโอหรือรูป
ถ่ายรูปมั้งครับ
โอ้ยกินแล้วเค้ก
ตอนนี้
ถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ตอนนี้คุณครูครับ ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงครับ ตอนนี้ครับ
รู้สึกว่าวุ่นวายกับขนมปี๊บอันนี้เหลือเกินนะ
ดีครับ
คือกินอยู่แบบนี้ไม่ยอมกระจายขึ้นไปข้างบนเลย เพื่อนได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถ้าขึ้น
ลงมาโดน
ล็อกเลยค่ะ
นี่ไงมองขึ้นตรงนี้ได้
จะไปหมอก
แน่
เปิดเลยเฮ้ยมันดำลงจากโคกไปเปล่า
เอ็ดดี้รู้สึกวุ่นวายไหม
ผมเฉยๆครับ เพราะผมเป็นคนถ่าย
คือเฮฮาปาจิงโกะนะนี่เพื่อนห้องน้ำอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว มันอัดคลิป แล้วแสดงความชั่วร้ายกูไป
รู้สึกตื่นเต้นการมาสัญจรครั้งนี้มาก
คิดถึงเพื่อนพี่หลุกอ่ะ
เพราะเด็กซนมาก ไม่ใช่มัธยมสี่ค่ะ แต่เป็นอนุบาลสี่
น่า
คิดถึงเพื่อนจีเราอ่ะครู เพื่อนจีเราไปแล้วอ่ะ
พูดแล้วก็เจ็บใจ
ไอ้บ้า
สมาชิกในห้อง ไม่สามารถมาได้หนึ่งคน
สอง
เนื่องจากสาย
สอง สอง
อีกคนหนึ่งลาค่ะ
ครูครับผมอยากรู้อะครู
ว่า
ถ้าสมมติเราขี้เราราดน้ำไปมันจะลงไหนครับ
เขาบอกว่าห้ามอุจจาระ
ลงบนหัวพ่อมึงอะ
ไม่ให้อยากรู้มันลงพื้นข้างล่างเลยหรือว่า
เขาบอกห้ามอุจจาระก็คือห้ามอุจจาระก็จบ
แล้วถ้าฉี่มันจะลงส่วนไหน
เขาก็มีถังเก็บนั่นแหละไม่ต้องห่วงหรอก
ไม่ใช่ข้างล่างอะผมไม่ใช่ปล่อยเลย
เออแต่ว่าเหมือนรถไฟ
แบบเยอะเสร็จปุ๊บมันก็ค่อยๆไหลลง
ใครเอา ใครอีกอ่ะ
มันน่าจะ
ตื่นแล้วเว้ย
คึกไง
เข้าเลย ลาดเยอะๆทำไมฉี่กันบ่อยจัง
น้ำมันจะหมดแล้ว
เออ
ข้างบนดูคลิปโป๊อยู่
ฉี่กันบ่อย
ต้องไอโจปีที่แล้วจำได้ปะ
เออ
โอ้ส่วนหนึ่งขึ้นรู้เฮ้ย
ๆอ่ะแล้วนี่ถ่ายอย่างเดียวเลยไม่พูดอะไรเลย
ครับคุณแก๊งตลาดสดครับ นี่ครับเขากำลังถ่าย เซลฟี่กันอยู่นะครับ
มันโพไซดันนี่
คนไหนหัวหน้ากลุ่มครับคนไหนหัวหน้ากลุ่ม
เอ็ม
ผมเองครับ
รู้สึกยังไงครับ ตอนนี้ครับ
รู้สึกมึนหัว เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ไอโดของหน้าสามคนนี้เฮียดูดิ ของหน้าสามคนนะ
ดูแต่พี่เบิร์ดจนเบื่อใช่ไหมครับ เออครับ ตอนนี้เราถึงกันยังครับ
ถึงแล้วครับ
ถึงเลยครับ
เราจะไปจอดรถก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ อาทิตย์ไป อุจจาระปัสสาวะให้เรียบร้อย
ตอนนี้ถึงแล้วใช่ไหมครับผม
เรียบร้อยครับ ทุกคนเตรียมตัวครับ
ฝืน จากความจริง ที่ฉัน
รู้สึกไงครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้ครับ
ร้อนมากเลยแดดผมนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่อัมพวากันแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ว่าครับ ยังเหงามาก เหงาครับ อัมพวา อัมพวา ไอ้เหี้ยน่ากลัวมาก มาดูก็อัมพวาเลยครับ
เฮ้ย
พ่อ ผมไปทำคลิปไม่ใช่เงี้ย
เดี๋ยวมันตัดดีไอ้น้องเอ็มรอดไปมาโดนเรียก
คลิป
มันเรียกว่าซีนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับ
นะครับนะครับ
ไป ยังไม่รู้เลยครับ
นะครับด้วยอ่ะ
ไปสักที่แหละ
นะครับนะครับนะครับด้วยอ่ะรอแล้วรอแล้ว
วันคือวันที่ฉัน เฝ้ารอ แค่หวัง ให้เธอนั้นมา หวนคืน กับรักที่ฉันได้มอบให้ไว้ เรียนรู้ถึง
ครับ วันนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับที่อัมพวานะ นี่เป็นโครงการนะครับใช้พัฒนาแห่งนี้เลย นะในส่วนของอำเภออัมพวานะ โอเคซึ่งอำเภออัมพวานี่ก็อยู่ในจังหวัด อะไรครับ
จังหวัด สมุทรสงครามครับ สมุทรสงครามแถวไหนวะ
แล้วก็ด้านนู้นนะครับเป็นอะไรครับ
ร้านกาแฟแต่อย่าเพิ่งไปสนใจมันเลยคนมันเยอะอยู่นี่ก่อน
โอเค ซึ่งในส่วนของโครงการนี้นะครับก็จะมีหลาย ๆ อย่างเลยนะ ในส่วนนู้นนะครับจะมีสบู่ด้วยนะใช่ไหมก็ไม่รู้นะครับที่เป็นน้ำยาอะไรทุกอย่างเลย โอเคก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับ ขอตัวก่อน โอเคเจอกันครับผม
ค่ะยอมไหมตบมือกดดันฝั่งนี้ตบมือกดดัน เร็วเร็วเร็ว
น่า
เอาเร็วๆอีกคนนึง หล่อมากนะ มาเลยจ้ะ
โอ้ฝั่งเรามีตัวจี๊ดนะครับ
วันนี้ก่อนที่พี่จะ บอกถึงขั้นตอนการทำพี่จะบอกถึงวัตถุดิบแล้วส่วนผสมต่างๆ ว่าเรามีอะไรได้ ฝั่งทางนี้จะเป็นว่านหางจระเข้นะคะ
มองไม่เห็น
นะ
มองไม่เห็น
ฝั่งทางนี้จะเป็นน้ำแตงกวานะคะ ก็ยังจะมี กากกากมันอยู่นะ วิธีการทำเหมือนกัน การเตรียมน้ำสมุนไพรที่เราจะใช้อ่ะ ก็ใช้สมุนไพรอะไรก็ได้ พืชผักผลไม้ก็ได้ แต่ที่พี่ใช้สองอย่างนี้คือสีมันจะสวยกว่านะคะ เราทำยังไงก็คือ ปั่นแล้วก็กรอง แล้วก็ไปต้มให้เดือด ให้ได้น้ำสมุนไพรอย่างเงี้ย1 กิโล
ตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันครับ
นะ
คุณครับ
แล้วก็ต่อไปน้ำเกลือ น้ำเกลือก็จะเป็นน้ำ
เขากำลังทำอะไรกันครับ
ตอนนี้คือกำลังอธิบายไอ้พวก
สะอาด ผสม กันกับเกลือถ้าเทียบง่ายๆคือน้ำ1 กิโลต่อเกลือ
อะไรเดียวิธีการทำสบู่เหลวชีวภาพครับ
10ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ แล้วก็เทรวมกัน ต่อไปก็จะเป็น AD 25 AD 25 เราจะกวน AD 25 จากสีใสๆที่หนูเห็นน่ะ จนกว่าจะเป็นสีขุ่นเหมือน เขาเรียกอะไรครีมนวดผมอะค่ะขุ่นขนาดนั้นเลย เดี๋ยวเราจะกวนไปในทิศทางเดียวกัน ถ้ากวนขวาก็ขวา กวนซ้ายก็กวนซ้าย กวนได้เลยค่ะฝั่งไหนเริ่มเป็นเริ่มบอกพี่นะคะ
ทางเดียวกันเรื่อยๆนะเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเมื่อยยังวะ
แกะ
เมื่อยไหม
ใช้มือทุกวัน
<laughs> โอ้เพื่อน
ข้นเลยนะเนี่ย แสดงว่าไม่ค่อยได้ทำนาน
ตอนแรกมันก็ไม่เหมือนหรอกตอนนี้แม่งเหมือนแล้ว
เออตอนนี้แม่งเหมือนจริงว่ะไอ้เหี้ย มันใช่เลยอ่ะ
โอเคอาสาสมัครเทน้ำเกลือลงไปเลย เราก็กวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เทหมดเลยป่ะครับ
กวนเรื่อยๆเพื่อน
เทค่ะอย่าเททีเดียวนะเป็นล็อตๆแบ่ง เทเลยค่ะ
ค่อยๆเทค่อยๆเทเพื่อนเออนั่นแหละ
ก็มันจะเป็นก้อน ทำอย่างเงี้ยจนกว่าจะ
มันจะเป็นก้อนนะคะ พอเทเสร็จจะเป็นก้อนนะคะ นี่นะคะเริ่มเป็นก้อนแล้วค่ะ
มันใช่ว่ะ
ยังนะคะยังไม่เท่านั้นนะคะ
ค่อยเทมันก็เทดิ
เทอีกนะคะ
ถ่ายอะไร
โอ้ย
ใช้บ่อย
เฮ้ยเทดิก็เทนู้นนี่
เทดิคะเดี๋ยวไม่เป็นก้อนค่ะ ส่วนผสมของเราวันนี้
มองไม่เห็นมันเหมือนน้ำว่าวเลย
ไอ้เหี้ยนี่ก็คิดอีกแล้ว เจมเทหมดเลย
เจมเบาๆเจม
น้ำมันเยอะ
เริ่มเหมือนมันเริ่มใช่
มันใช่แล้วล่ะ
ดูกันจากการจับนะครับ ต้องจับอย่างนี้นะฮะถ้าไม่จับอย่างนี้ไม่ได้ฮะ
ก่อนแล้วอ่ะไม่กัน
กันคนให้คนเป็นวงกลม
คนเรื่อยๆคนเรื่อย
แม่งเริ่มเหมือนขึ้นแล้วนะ
ทำไมคุณคนช้ากว่าแมนนะครับ
คนช้าแต่รับรอง100%ค่ะ
มันใช่จริง
ถ่ายเลยเนี่ย เออ
เลยหยุดประกอบ
เป็นก้อนอีกแล้ว
เริ่มเหนียว
เฮ้ยเริ่มเหนียวเว้ยเริ่มเหนียวเว้ย
มันเริ่มเหนียวแล้ว
มันเริ่มเหนียวแล้วนะคะ
ใช้งานเริ่มบ่อยแล้ว
เหมือนเหมือนไม่เหมือนอ่ะ
เร็วเจมโอ้เจม
ระวังนะเจม
ผมเยี่ยวกิน
เมื่อยแล้ว
แมนบอกชิวอะ
แมนบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยเอาเปล่า
เป็นกำลังใจ
ไม่ดึงเสื้อออกไปละ
โอเคพอมันเป็นเนื้อเดียวกันนะเราก็ใส่หัวน้ำหอมลงไป
น้ำหอมนะคะ
ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราชอบ
<laughs>
เอามาต่อเลยค่ะ
เวอร์เลยจังหวะ
จังหวะคนนะคะ ให้คนเป็นวงกลมค่ะ
คนมันเหลี่ยมให้ดูหน่อยดิ
พอเป็นเหลี่ยมได้ใช่ไหม
พอใส่หมดให้จับอย่างนี้
พอเถอะ
พูดไปสิเรื่อยๆอ่ะ
งา
แฟนเธอมาดูจะได้ชื่นชม
เจมดูมั่งเจม
เจมดูหน่อยดูหน่อยเจม
โอเคพอเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราจะกรอกใส่นี่นะคะ
เจม
เอาช่วยพี่หน่อยเร็ว
เจมอะไรอ่ะปี๊บ
จัดไปอย่าให้เสีย
ค่อยๆเทนะคะ เดี๋ยวมันฟอง
ปิ๊บชิมสิบ้าหรือเปล่า
เราอยู่ที่ไหนกันครับ
น่าจะเป็นในส่วน
อยู่ในโรงหนังของ
ที่ดูหนัง
นะส่วนของโครงการชาวบ้านอนุรักษ์นะครับ ดูนู้นเลยว่ะ
ใจ หัวใจมี
นี่ครับรู้สึกไงครับ
แต่เธอ
เขาอธิบายความรู้มาเลย
ต้องรีบลุกแล้วล่ะครับเพราะว่าเขาชวนให้ลุกแล้วเร็วด่วนเลยครับ
ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปเที่ยวครับ
เราอาจเคยใช้เวลาร่วมกับใครในบางครั้งบางที แต่มันก็เป็นแค่เรื่อง ดีๆยามเข็มวินาที ผ่าน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่ โรงเคี่ยวน้ำตาล
ที่โลกครับ
ครับ
เคี่ยว กูบอกว่าถ่ายไปแข่ง กูบอกว่าโลกครับ
ความแตกต่างการเดินทางที่ไม่พร้อมกันเราคงวิ่งไล่ตามกันอยู่บนโลกที่วุ่นวายแต่คงจะมีวันหนึ่งที่เธอหยุดพักและฉันหาเธอจนเจอ
ไม้แค่ปลาไม้ยางปลาหลายๆตัวใช่ไหม
เราจะเห็นนะครับ ว่ามีผึ้งว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ
ความหวานหรือค่าตั้งต้นของน้ำตาลตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 15-17 องศา ใช่ไหมมีค่าความเป็นกรดเป็นอ่อนเป็นกลางประมาณ 5.5
ตอนนี้เขากำลังว่ายกันอยู่นะครับว่ายกันอยู่
ตัวน้ำตาลดีนะ
ที่คุณเห็นน้ำมันเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผึ้งกำลังว่ายน้ำอยู่
เนี่ยมันก็จะเป็นดัชนีชี้วัดว่ากระบวนการน้ำตาลตรงนี้เป็นน้ำตาลธรรมชาติใช่ไหมระบบประสาทก็จะไว ส่วนหนึ่งตรงนี้มันก็เป็นน้ำหวานที่ได้มาจากดอกของมะพร้าวเพราะฉะนั้นเขาจึงว่าบินเข้ามาตอมหรือยอมตายอยู่ป่า
จากวันนั้น ฉันไม่รู้ว่านานเท่าไร
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
กินกาแฟไปแก้วนึงแล้ววันนี้คงจะหลับสบาย
นี่ไง ชานชาลา
คุณเหนื่อยไหมครับ
ดูเหงื่อก็รู้นะว่าเหนื่อยไม่เหนื่อย
ตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
อธิบายครับ ว่าต่อไปเราจะทำอะไรบ้าง อยากบอกว่าฉัน รักคนที่คอยแต่ทำร้ายพอได้แค่นี้
ไป
ฉันขอรอไม่ไปไหน
อันนี้นะครับอยู่ข้างๆตลาดน้ำนะครับ เป็นข้างๆแม่น้ำเลยนะครับ
มาพิธีกร
นะครับก็ร้านนี้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูชื่อร้านกันทีหลังแล้วกันนะครับ ก็เป็นอยู่ข้างล่างนะครับของน้ำเลยนี่ดูทางนี้ครับ อันนี้ก็มีคนเข้ามาเยอะมากนะครับเนื่องจาก
เป็นปลา
วันนี้เป็นวันเที่ยว ซึ่งของกินนี้หาได้ยากมากถ้าไม่ได้มาด้วยความรวดเร็วนะครับผมของกินหาได้ยาก ที่อื่นประมาณ ที่นี่ครับก็มีบริการน่าจะดีมากนะ โอเค ดูครับดูสะอาดเรียบร้อยนะครับผม นะโอเค ก็เดี๋ยวพวกเราขอพักก่อนแล้วกันเดี๋ยว ว่ากันอีกทีนะครับผม
ใช้ เวลาเพื่อลืมเขาได้เท่าที่ต้องการแม้จะนานเท่าไรฉันก็จะรอ จนกว่าเธอจะเห็นใจ ฉันจะรอไม่ไปไหนเพราะเหตุผลข้อเดียวก็คือเธอนั้นที่ทำให้ฉันยอมทน หนึ่งเหตุผลของคนที่รอก็คือรักเธอ นานานา ใช้ เวลาเพื่อลืมเขา ได้เท่าที่ต้องการแม้จะนานเท่าไรฉันก็จะรอ จนกว่าเธอจะเห็นใจ ฉันจะรอไม่ไปไหนเพราะเหตุผลข้อเดียวก็คือเธอนั้นที่ทำให้ฉันยอมทน นะ นะ ใช้ เวลาเพื่อลืมเขา ได้เท่าที่ต้องการแม้จะนานเท่าไรฉันก็จะรอ จนกว่าเธอจะเห็นใจ
ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะครับ
เรายังไม่กลับครับเดี๋ยวจะไปน่าจะเป็นอุทยานร2นะครับ
อ้าว อ๋อ
ครับผม
จะไปไหนต่อครับ
อุทยานร2ครับ
ไปเย็นอะไรมาเอาเก็บไปเล่นกับพ่อแม่
เราไปดูที่กันทีหลังนะครับ
ว้าว ไม่ได้แรงนะพูดชัดเจน
ความรัก ที่จะไว้ใจ ไม่ว่าทุกข์และทนเท่าไรไม่เคยอ่อนไหว ความรัก
โอเคครับเราก็มาอยู่ที่อุทยานร2กันแล้ว
ที่จะฝังใจ
เราจะมาดูกันก่อนเลยว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อน
ความรัก คงจะสวยงาม เปรียบเสมือนพลังบางอย่างให้เธอต มหา โอ้ความรัก เมื่อเธอ
ทำอาหารได้ นะคะก็จะเจาะรูเล็กๆแล้วก็มีตอไม้ หนึ่งอัน ใส่แป้งวางตอไม้ก็จะใช้กะลามะพร้าวนี่กดลงไป ขนมก็จะขึ้นมา ตามรูที่เราเจาะ
ติดหน้ามือเลย
ก็จะเป็นกะลามะพร้าว
คืนที่ฟ้าสว่างรักลอยผ่านทุกทุกอย่างที่เธอตามหา จบลงที่คำสัญญาที่เหลือแค่เพียงอากาศ คืนที่ฟ้าสว่างรักเลยผ่านทุกทุกอย่างที่เธอใฝ่ฝันในวันสุดท้ายเหลือเพียงเรื่องจริงที่ทรมาน แต่เธอจะผ่านพ้นมัน
เรากำลังจะกลับไปแล้วนะครับ
ตอนนี้คือเรากำลังจะเดินทางกลับถึงแล้วครับ สภาพตอนนี้ถือว่าฝนตกหนักมากเหมือนกัน
ดูนะครับตอนนี้นะครับสภาพตอนนี้ฝนไม่ค่อยเอื้ออำนวยกับการเดินทางของเราสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ
เพื่อสุขภาพเราพร้อมที่จะทำ
เอาไปครับไปไปครับ
กลับบ้านแล้วเว้ยรู้สึกไงวะ
วันนี้
สัญจรครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้ กูไปแล้ว3 บาท
โจสัญจรครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดน่าเบื่อ น่าเบื่อน่าเบื่อมากน่าเบื่อ3 บาทกูไปแล้วปลาหมึกอร่อย
ได้อะไรติดไม้ติดมือมาบ้างครับเนี่ย
ปลาหมึกปลาหมึก180
โอ้โห ได้อะไรติดมือมาบ้างครับ
มาชนะ
ไงครับวันนี้ครับ
เปียก
ได้อะไรติดไม้ติดมือบ้างครับเนี่ย
รังไร
โอ้นี่ของคุณหมดเลยเหรอครับเนี่ย เหนื่อยอยู่
วิ่งอย่างรุ่นมาเนี่ย
หมดไปกี่บาทครับผม
แสนกว่าบาท
อ้าว คุณละครับ
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทเลยครับได้อะไรติดไม้ติดมือมาบ้างครับเนี่ย
เยอะแยะในบ้านในรถ
เหรอ สัญจรคราวนี้เป็นไงบ้างครับ สัญจรคราวนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีนะ
แม่งตอบก็ดีทุกคนเลยสัตว์
ก็ดีนะขนมไม่หมดอ่ะ ไปแล้วไม่ได้
<laughs>
สุดท้าย
แย่งโดนแย่งเหรอ
แม่อยากมาเลยสัตว์ เย็นเย็นเย็นเหี้ย
รู้สึกยังไงครับ
เฮ้ยแม่งเข้ากูเละ รถเหม็นเหี้ยอะไรวะ
เหม็นตีนยังต้องถาม
เอาหน้า
เหม็นตีนเลย
พูดเหม็นเลย
เราจะเหมือนเดิมได้ไหมแค่อยากให้รู้ว่าในวันนี้ ฉันเหมือนได้เจอ ลมหายใจ
นะครับตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 3:55 ก็4 โมงเราเพิ่งกลับมาจากสัญจรนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ทำไมต้องเป็นผมกับคุณด้วยครับเนี่ย
คนอื่นไปหมดแล้วไม่รู้ครับ
โจ้ไปแล้วนะครับโจ้ตอนนี้โจ้ไปแล้วไปเรียบร้อยแล้วครับ
ไปแล้วครับ
สัญจรคราวนี้นะครับก็
เป็นอะไรที่สนุกมากเลย
สนุกมากนะครับกลับมาก็เที่ยกันเกือบทุกคน
กลับมาก็เป็นอย่างนี้ครับ
คุณมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างครับผม
มีนี่ครับเสื้อจากอัมพวาเลยนะครับผม
นี่ผมก็มี
อากาศกูจะมาดูอากาศจากอัมพวา
โอเคนะครับก็การไปสัญจรคราวนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมและรับฟังนะครับผม